ซึ่งคราวนี้เราก็ไปกันต่อภารกิจต่อไปเพราะว่าตอนนี้ภารกิจของตาเซตก็จบแล้วเนาะใช่ไหมอ่าฮะก็เหลือตาลุงลุงลุงเนี่ยลุงเวสติเกตนี่ใช่ไหมอ่าฮะแล้วก็บอนนี่นั่นคือเราทำลุงนี้ก่อนเพราะลุงนี้ใกล้สุดป่ะ ขี่ม้าดีกว่าน้องทาให้กดไลค์ขอบคุณครับผมสุดยอดโอ้โหรักเลยจุ๊บจุ๊บโป้ยโป้ยแต่งงานกันไหม <laughs> แหมให้เยอะขนาดนี้พี่ชอบเนี่ยออกเข้าใหม่ภาพก็ไม่มาเอ๋น้องอาร์ตตากิโตะ ลองลงแฟลชพี่ครับน้องมัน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 เป็นจอขาวหรือว่าเป็นแบบว่าอะไรนะแบบว่าจอขาวหรือว่าเป็นยังไงน้องบอกช่วยช่วยบอกด้วย จะได้หาทางแก้ให้ นะ น้องบอกไม่เหนื่อยโหน้องโหดมากเล่นสงกรานต์แล้วยังไม่เหนื่อยพี่เล่นแค่วันเดียวพี่ก็เหนื่อยแล้ว มามาโอ้โหมาจะเย็นมา มาจะสปินซะแล้วจะลอยแล้วเหรอมา เลี้ยวเลี้ยวไม่ถูกง่ายๆเข้าใจไหม ไปควบมาย่อย่อย่อ เป็นคาวบอยมันก็ดีอย่างหนึ่งคือแบบพื้นที่มันกว้างนี่ไงแบบว่ามีแต่พื้นที่โล่งๆแบบว่าไม่มีตึกราบ้านช่องมาขวางอะไรขี่ได้เต็มขี่ได้เต็มที่อะไรเงี้ย แต่ว่าบางทีก็อะไรนะความเจริญมัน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 ผิดหูผิดตาไปหน่อยนึงคือจริงๆที่ว่าคือพี่คือพี่เป็นคนชอบแบบว่าชอบให้แบบว่าอยู่ในเมืองนะพี่เป็นคนชอบชอบอยู่ในเมืองแบบว่ามันแบบมีสถาปัตยกรรมมีเมืองมีลืมเมื่อกี้ขี่ม้าเกือบกดกดจนม้าตายแล้วเมื่อกี้ม้าหลอดหลอดเกตม้าหมดแล้วเมื่อกี้เกือบแล้ว ถ้าเผลอวิ่งนานอีกหน่อยนึงนี่ม้าตายแน่นอนพี่ว่าเมื่อกี้ ลิกวูดฟาร์มอ๋อนี่ไงถึงแล้ว อ่ะ ภารกิจเริ่มเลยฮะ ผมไม่ได้น้ำมาแล้วพี่โอเคครับผมทำมาแล้วก็โอเค น้อง อะไรนะเคียวสุเกะให้นกกาขอบคุณครับผมสุดยอดจุบุจุบุโป้ยโป้ยขอบคุณครับผมสุดยอดเลยขอบคุณมากครับผมนะ อ๋อลุงนี่เอง เอ้ยลุงเวดดิเกตไม่ใช่นายอำเภอนายอำเภอมันตัวสัญลักษณ์อะไรวะลุงเวดดิเกตมันเป็นอะไรนะอะไรนะลุงลุงขายของใช่ไหมเออ เอาคุณมาสารว่าไงที่มันให้เราไปขายของช่วยมันนะใช่ไหมเออจำได้ อ๋อ Set of the day กันแล้วอ๋อเขามาแล้วไม่ต้องห่วงอ่าฮะ อือฮึ อ๋อคือเราอ๋อคือตาลุงนี่ขอเราไปไปหาตาเซตเพื่อให้แบบว่ามา มากลับมาช่วยงานเลยใช่ไหมอ่าฮะ อ๋อจะให้เราไปขายของอะไรทีนี้คราวที่แล้วก็ขายอะไรนะไปขาย ขายน้ำยากินกินแล้วยิงปืนแม่นใช่ไหมอะไรเงี้ย อือฮึ จะบอกว่าเซตจะมาอ๋อ สนใจดีนี่อือฮึ แล้วแผนคุณว่าไงอ่า ใช่แผนแผนก็แบบว่าอือฮึ พยายามฟังอยู่เดี๋ยวมันพูดอะไรของมันมันมันพี่อ่านมันมันไม่ใช่ศัพท์ศัพท์ศัพท์ที่พี่รู้เรื่องอ่ะพี่ไม่เคยเจอศัพท์แบบนี้มาก่อนพี่ไม่แปลไม่ออกจริงๆเนี่ย ผมช่วยคุณทั้งสองครั้งแล้วช่วยคุณขายของด้วยเออ
I won't think twice about putting a bullet through his skull.
อ๋อ มันยิงเออ
Feed him to the vultures myself.
ลุงแกเอา เรื่องอ้าวลุงไม่เอาละอืม
I Marston, you have the exterior of a violent man,
คุณเป็นคนที่ มีความ
but the soul of an angel.
รุนแรงสูงนะอะไรเงี้ย
That is what I think I cherish most about you.
อ่ะฮะ สรุปคือจะให้ทำอะไรเนี่ย <laughs> ถามจริงกับเกมนี่
Uh,
บางทีแบบเนื้อเรื่องมัน แปลกๆครับพี่ว่า
before we can attend to your
เพราะมันเริ่มต้นสินะอะไรเงี้ยเพิ่งเริ่มสินะเอามามามาไปกันได้แล้ว
problems, uh,
อื
we need some extra lubricant to oil the machinery of business.
เราจะได้มีภารมีธุรกิจอะไรนะขายน้ำมันอะไรเงี้ยอ๋อ
And uh, America,
อ่ะฮะ
that lubricant with which we concern ourselves
อ่ะ
is money.
เราจะทำเงินกันเอาเอาอยู่ดีให้กูมาขนของซะงั้นกูเป็นกูเป็นสุดยอดคาวบอยนี่ต้องมาขนของช่วยมึงเนี่ยนะโอ้โห
Weapons.
ต้องการอาวุธด้วยอ่า
Extra hands.
ขอกำลังเสริมขอนู่นขอนี่อือฮึ โอ้โหแล้วไม่หลายหลายขวดด้วยนะแม่ โอ้โอ้ตายตายละตายละอือฮึ
Sell cures? Around here?
แฟบบอกมีคนบ้างยังครับก็มีบ้างครับน้องมีนิดนึงนิดนิดหน่อยๆครับเรื่อยๆครับผม
The sport of kings.
อือฮึ
Racing, my friend. The sport of kings.
มันมึงไม่ไม่ให้เราถือตั้งสามตั้ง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 สามลังพี่ลุงแกถือแค่ลังเดียวเย็ดเคลุงแกจะโหดไปไหนเออ
Approach. Activity
อ่ะ
where a lying, cheating
อ่ะฮะ
degenerate like myself can prosper.
สุดแล้วพี่พยายามฟังอยู่ว่าลุงจะจะให้ทำอะไรพี่พยายามฟังพี่กลัวพี่ฟังไม่รู้เรื่องไง
And we'll discuss
เพราะอย่างว่าลุงคำศัพท์พวกนี้ลุงมันเป็นคำศัพท์โบราณอะว่าลุงไม่รู้ลุงจะพูดอะไรของแกเออ ลุงจะพูดไปเรื่อยๆอ่ะอือฮึ ไป
Now, sir.
พาไปส่งใช่ไหมโอเค
Reach.
อ่ะอ๋อลุงแกขับให้เราคุ้มกันใช่ไหมโอเค skip ได้ skip สิครับไม่เสียเวลาแหม นึกว่าทำอะไร ทำไมเวลารู้สึกเวลาพี่เล่นสดแล้วรู้สึกว่าเดจาวูเหรอพี่ว่ามันก็ไม่เดจาวูนะพี่ว่าปกติดีคือเหมือนกับเล่นเล่นไปแล้วเหมือนกับว่าอะไรนะเพราะว่าเราเล่นเมื่อนานมาแล้วไงมันเลยเหมือนกับเพิ่งจะเห็นอีกครั้งอะไรเงี้ยเออนะ ขอบคุณสำหรับดอกไม้และของขวัญนะครับผมขอบคุณมากครับผมอย่าลืมกดได้นะอยากดูเกมอะไรบอกได้กดของขวัญมาแล้วลองว่าได้ดูแน่นอนนะครับผม นะ เผื่อน้องอยากจะดูเกมนั้นเกมนี้อยากจะดูได้ Dying Light เนี่ยเดี๋ยวพี่ไปซื้อเลยให้ดูได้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 จัดให้เดี๋ยวจัดให้ วันหลังแล้วกันเนาะวันหลังวันหลังเดี๋ยวจัดให้ครับผม อันนี้อะไรเนี่ย
Tom, Gap Tooth Reach.
มามาเราวิ่งตามเลยขอบคุณมากมา อ๋อถึงแล้ว
Whoa, now.
Get the card start the ต้องแข่งรถต้องแข่งแข่งม้าเนี่ยนะโอ้โหสุดยอดเคมีแข่งม้าด้วย อ๋อลุงแค่เรามาแข่งม้านี่เอง เจ้ารางวัลใช่ไหมโอ้โห เอาจริงดิ แว้นยุคยุคยุคโบราณเลยเนี่ยเย็ดเค เออ เขาเยอะสุดชนะเออ ขอให้ขับอยู่บนถนนนะอะไรเงี้ยเออ นับถึงสาม พร้อม เซตไปโอ้โห เคแข่งมายุคโบราณเป็นไงแว้นเด็กแว้นยุคโบราณเว้ย แฟงกิ้งแฟงกุ้งแฟงกินอะไรไม่รู้จักเออจะ <laughs> เรียบร้อยล้มพวกนี้ก็ล้มเลยเย็ดเก้ อะไรวะรถม้ามันพลิกคว่ำง่ายมากอ่ะชนนิดเดียวคว่ำเลยอ่ะเย็ดเคโอเคต้องตามใหม่โอเคโอเคโอเค ไปไปไป เค ยิงได้ไหมยิงคนได้ไหมถามจริงเหรอแข่งรถแบบว่าเราไม่เราเป็นคนไม่มีกฎไม่มีไม่มีกฎอยู่แล้วเราขับชนยิงทุกอย่างได้ไหม ไม่ได้นะเราแฟงกุ้งแฟงกินอะไรไม่รู้จัก รู้จักม้าดิฟไหมน้องดูม้านี่ม้าม้าไต่เขา ม้าดิฟ แล้วแม่งเล่นแบบขี่แบบขวางถนนคันนี้ใครจะไปตะเข้าไปใครจะแซงได้อีบ้าอ่าโอเค โอเคเลี้ยวนี่อ่ะฮะ โอเคเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว แฟงกินอะไรไม่รู้จักเจอจอห์นมาสันหน่อยไหม เออเหนือ too fast ก็ตะโก so fast too fast for you the fast the furious ถ้ายิงปืนนี่พี่ยิงเลยเนี่ยบอกไว้ก่อน เดี๋ยวพี่ระวังม้าตาย hold down อาร์ สอง to car to backward อ๋อโอเคครับ มันสอนวิธีการถอยหลังให้เผื่อชนใช่ไหมอ่าฮะขอบคุณมากที่สอน ขอแซงที่หนึ่งให้ได้ก่อนที่หนึ่งนี่แม่งเร็วเหลือเกิน ยิงทิ้งเลยไหมอยากบอกตรง ม้าแม่งก็ม้าแม่งก็เลี้ยวแบบโอ้ อยากไปไงก็ไปของมันอ่ะม้าพี่บอกตรงอ่ะ โอ้แล้วตกมาอีกแล้วที่เจ็ดอีกแล้วอ๋อ อ๋อ หลีกหลีกครับ หลีกครับ ตกอันดับไปแล้วกู ยิงทิ้งยิงคนทิ้งได้ไหมเนี่ย หลีกหลีก อ่าล้มสุดหน้าฮะเป็นไง โอเคที่สามแล้วเลี้ยวเลี้ยวโอเคเลี้ยวเลี้ยว ขี่ม้าขี่เกวียนลำบากเหลือเกินเย็ดเคม้าดริฟแหน แฟงกินแฟงกุแฟงกินไม่รู้จักเว้ยบอกไว้ก่อนอืมที่หนึ่งที่หนึ่งแล้วแต่ที่หนึ่งคนสุดท้ายแล้วแซงให้ได้แซงให้ได้ เราเน้นทางลับดิฟคอมลางดิฟคอมลักชนม้าที่หนึ่ง ดิฟคอมลางสูตรเราดิฟคอมลางเย้ถึงที่หนึ่งแล้วโอ้โหเป็นไง แฟงกุ้งแฟงกินอะไรไม่ไม่รู้จักเว้ย เรานี่จอห์นมาสัน เหนือเหนือกว่าทุกการเคลื่อนไหว อะไรนะเฮ้ยจริงรู้เปล่าว่าไอ้อะไรนะถ้าเกิดเล่นใครเล่น จี ที เอ ห้าเนี่ยเราจะเห็นว่าที่บ้านของแฟรงกินมันมีหนังสือชื่อจอห์นมาสันเนี่ยรู้ป่ะ เป็นหนังสือที่เขียนเรื่องว่าเรื่อง Red Dead Redemption นี่แหละเข้าใจไหมเหมือนกับมันอยู่ในจักรวาลเดียวกันอ่ะเออมันก็เป็นหนังสือบทบทความพูดถึงจอห์นมาสันว่าเป็นคนยังไงอะไรเงี้ย ด้วยนะรู้ป่ะเจ๋งดีเหมือนกัน เขาก็เลยเดาว่าอย่างที่ว่าก็คือเหมือนกับ Red Dead ก็คือเป็นเนื้อเรื่องยุคคาวบอยของ จี ที เอ ห้า แหละอะไรเงี้ยเออคือมันอยู่ในเนื้อเรื่องมันอยู่ในยุคเดียวกันมันอยู่ในจักรวาลเดียวกันอะไรเงี้ยแต่อยู่คนละยุคเฉยๆอะไรเงี้ย ก็เจ๋งดีเหมือนกันนะเออบางทีมันเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าไงมันเป็นเหมือนกับเป็นเฮ้ยเฮ้ยชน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 คน <laughs> เรียบร้อย Fast and Furious ที่หนึ่งเป็นไงครับลุง
Race, mister.
I'll take care of this cart for Mister West.
จะเดี๋ยวผมจัดการเองครับผมอ่าเชิญ
Done. I suggest we beat a hasty retreat.
ไป ไปแข่งไปแข่งต่อใช่ไหม
Ourselves.
นี่ก็ต้องไปแข่งเจ็ดเจ็ดย่านน้ำเลยเหรอ สภาพมีแข่งมาต้องเอาเทปพันมือมาแล้ว <laughs> แล้ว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 ยืดมาอ๋อโอเคมันอันนั้นมัน Initial D ใช่ไหมมัน Initial D ใช่ไหมเคยดูเคยดู เน็ตไว้ไหมเน็ตพี่ปกตินะน้องเน็ตพี่ปกติดีตอนนี้พี่ดูเช็คเน็ตพี่เน็ตพี่ปกติเลยไม่มีการไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันกระตุกเป็นที่เน็ตน้องแล้วครับจังหวะนี้นะ เรียบร้อย แข่งไม้ใช่ไหม แข่งม้าหรือทำอะไร คือถ้าเกิดแข่งม้าเมื่อกี้ถ้ายิงได้พี่ยิงไปแล้วบอกไปก่อน มันมันมันหมุนอะหมุนอะไรครับน้อง แหลกไงใช่มันแหลกครับผม ลองออกออกห้องเข้าใหม่ครับน้องมันรู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นปัญหานิดนึง
Having you as a ringer has netted us a fine profit.
อ่ะฮะ
We seem to be wasting time, old man.
มันจะเสียเวลาล่ะคุณลุงอ่ะฮะ
Patience, my friend.
ต้องรอกันหน่อยลูกเอ้ยอะไรเงี้ย
Shorts can outrun before it can walk, if you'll forgive the metaphor.
เออ เรียบร้อยอ๋อแข่งจบแล้วใช่ไหมแข่งจบแล้วแหม
Grand and
นนนึกว่าต้องไปแข่งต่ออีกอะไรเงี้ย
for that, you need
จะดูได้เองได้ครับได้ครับผมเนี่ยน้องทายบอกเดี๋ยวจัดให้ครับผมเดี๋ยวพี่หาเวลาไปซื้อเกมให้ครับผมน่าจะประมาณ
kind of
วันพฤหัสมั้งเดี๋ยวดูก่อน
can be found in, uh,
นะครับผมเดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวซื้อมาเล่นให้ดู
on some
นะครับ
bacchanalian revel or such. Uh,
จัดไปน้องขอมาจัดให้
Alcoholic arms dealer. What could be better?
เดี๋ยววันหลังกดขิงให้พี่ตังหมดได้ครับผมไม่เป็นไรครับผม ใจเย็นใจเย็นกดของขวัญออกกดของขวัญให้เดี๋ยวตังค์ไม่เป็นไรครับน้องอย่างที่ว่ากดค่อยๆกดก็ได้ครับผมวันนี้พี่ไม่เป็นไรพี่ไม่ว่ากันครับผม เรียบร้อย จบภารกิจแล้วนี่อะไรอะไรเอ่ยนี่คืออะไรวะ อะไรเอ่ยอะไรอะไรเอ่ยนี่คือภารกิจใหม่ป่ะ เข้าไปดูดิเผื่อใช่สวัสดีครับ
God, sir, would you look at you?
Talk to man นะฮะ เขาคือใคร
My, my, take a look at you.
ดูนายสิ
Will you take a look at you?
ขอดูนายหน่อยนายหน่อยได้ ไหมนะฮะ
Like you some trouble, mister, enough for a hundred men.
นายดูเป็นมีคนมีเป็นคนมีปัญหานะครับคุณอะไรเงี้ย
Finding me, mister.
ปัญหาปัญหาผมเองครับท่านอ่าอ๋อ
Do I ever like the sound of that? Trouble.
นายคือปัญหาอะไรเงี้ยเหมือนกับตัวทีตัวหลักตัวทีตัวใหญ่ด้วยนะอะไรเงี้ยคือปัญหาอะไรเงี้ยอ่า
That's just
trouble แปลว่าปัญหาอะไรเงี้ย
tough, but with a heart of gold. The cowboy sings his own song, like, like a dog whose bone is made of gold.
แต่จะบอกว่านายก็แข็งแกร่งอะไรเงี้ยอ๋อ อ่าฮะเหมือนกับหมาที่อยู่ในป่าอะไรเงี้ยอ่าหมาเป็นมันคือหมาป่าอะไร เงี้ยอ่า
I, I was just writing my next piece. I've been sent out here to provide a little frontier
เราก็งงกับมันว่ามัน ต้องการทำอะไรกันแน่คือเหมือนกับเกมนี้คือเหมือนกับมันบอก
for the lady.
เรื่อยๆว่าจะทำอะไรสักอย่างมันบอกคุยกับตัวละครเหมือนกับ
Word you're saying.
ตัวละครก็พยายามแนะนำตัวเองอะว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ยมามายังไงแล้ว
And my thought the same way.
ก็คุยเล่าเรื่องราวไปอะไร
Now she wrote that.
เงี้ยอื
There's no hope for any of us. <laughs> uh, uh, Jimmy Saint, sir,
จิมมี่เซนครับยินดีที่ รู้จักครับอ๋อนี่จิมมี่นะฮะ
at your disposal. But uh, please don't dispose of me just yet.
จิมมี่เซน นะฮะ
<laughs>
ตัวละครภารกิจใหม่สินะโอเค
Capturing the
สำหรับน้องน้องน้องที่ถามนะว่าเกมอะไรคือก็อันนั้นคือเกมอันนี้คือเกม
for a
Red Dead Redemption ครับผม
I'm uh,
เป็นเกม Open World Cowboy
sending them my oh so witty, oh so pertinent missives.
โดย Rockstar นั่นเอง น้องพาเวทให้จีจีมาสองชิ้นขอบคุณครับผมสุดยอดเลยจุ๊บจุ๊บโป้ยโป้ยเย่นะครับผมขอบคุณมากครับผม
And paying myself bargain. So after an action I'm gonna find too.
นะฮะ
Wild men,
คือพี่ขี้เกียจไปตรงนี้เพราะว่าอย่างที่ว่ามันก็แนะนำตัวเองอ่ะ แนะนำแบบคนคนประหลาดผู้หญิงถูกมีปืนที่นี่
guns, that sort of thing.
เป็นแดนตะวันตกอะไรก็บ่นมันก็เป็นคนขี้บ่นอะไรเงี้ยอ่ะ
Well, you have fun. Fun? I'm gonna have the time of my life, sport.
อ่ะฮะ
I tell you, mister, the time of my little old life.
แหมมันก็เป็นชีวิตของผมอะไรเงี้ยเออจบแล้วภารกิจมีแค่เนี้ยให้มันนั่งคุยเฉยๆแค่เนี้ย Funny Man Journal Entry at อ๋อโอเคนั่งนั่งแท็กซี่ไปไปลูกอาร์มาดิโลดีไหมเพราะว่าแม่งไกลเนี่ยดูดิอาร์มาดิโลมันอยู่นี่เลยใช่ไหมเดี๋ยวนะเราจะไปไหนนะเดี๋ยวนะอาร์มาดิโลอยู่นี่ใช่ไหมมีตัว I ใช่ไหมภารกิจของตัวใหม่ใช่ไหมไอริชหรือจะไปหาบอนนี่ก่อนดีบอนนี่นี่ก็ไม่ได้ค่อยได้ไปบ่อยนะไปหาบอนนี่แล้วกันอยู่ที่อะไรนะที่ฟาร์มนี่ใช่ไหมโอเคนั่งแท็กซี่ได้วะมันไกล <laughs> ขี้เกียจแต่ว่าเขาจะไหมคือคือขี้เกียจว่าแบบว่าต้องเดินไปเองอ่ะมันใช้เวลานานมากเป็นอันนี้ไปแล้วกันต้องไปที่ที่ไหนนะเออนี่แหละสิบเหรียญไปน้องทายให้กดไลค์มาแล้วขอบคุณครับผมสุดยอดเลยจุ๊บจุ๊บโป้ยโป้ยขอบคุณมากครับผมน้องปั้นขากาบบอกว่าไม่กระตุกเลยนะพี่ใช่ครับน้องเห็นไหมน้องคนนี้ก็บอกว่าไม่กระตุกอีกคนบอกกระตุกพี่ก็งงกันเนี่ยเห็นไหมเออบางทีเราก็งงเหมือนกันเกิดอะไรขึ้นผมแต่ขอบคุณน้องไทยครับนะผมให้เยอะมากที่เกรงใจเนี่ยบอกไว้ก่อนแต่ขอบคุณมากครับผมนะบอกแล้วอยากได้เกมอะไรบอกมาอยากได้อยากได้ Dying Light ใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้ครับผมเดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวว่าพี่พรุ่งนี้พี่ไปซื้อมาให้ดูเลยก็ได้มั้งเดี๋ยวดูก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แบบว่าอาจจะแบบขับรถไปซื้อเองเลยก็ได้เออนะสึกโป้ยหมดกระแสแล้วพี่อ่ะงั้นเอาอะไรดีเอาอะไรอะไรมาแทนดีเอาเอาคำอะไรมาแทนดีบอกได้อ่ะลืมไปสคริปต์ได้ <laughs> เอ้าอย่างงี้ไหมอะไรเงี้ยเอ้าลื่นมากไม่รู้ลื่นมากไม่รู้อ่ะฮะโอเคเดี๋ยวพี่ไปหาซื้อ Dying Light ก่อนแล้วกันอาจจะวันพรุ่งวันพรุ่งนี้ไม่ก็เมื่อรืนนี้นะครับน้องนะครับน้องทายนะครับเดี๋ยวซื้อให้ให้ดูนะครับผมไว้วันหลังแล้วกันเพราะว่าบางทีที่อาจจะไม่ว่างออกไปข้างนอกไงอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่ว่าวันนี้ช่วงนี้ฝนอะไรไม่ใช่ฝนตกเล่นเล่นสงกรานต์กันด้วยเกิดพี่ขับไปแล้วเขาสาดน้ำมาพี่รถล้มมาทำไงจริงไหมนะงั้นบางทีก็ยังก็อย่างที่ว่าคือพี่อาจจะแบบว่าอาจจะซื้อสักวันพฤหัสอะไรเงี้ยไปค่อยไปซื้อมาเล่นอะไรเงี้ยนะว่ากันไปเจ๊ครับมาแล้วครับเริ่มเรื่องนี้โอเคกลัวต้องมาหาตอนเที่ยงอะไรอย่างงี้ป่ะน้องเอ็กครอสสวัสดีครับผมเอ็กครอสศูนย์หกศูนย์หกศูนย์สี่ครับผมสวัสดีครับลื่นมาก
Come on, let's go!
เข้าไปเข้าไปอ่ะเอมอส
Hey, miss. I got most of the horses secured and the chickens.
มาทุก มามากลับมาแล้ว ครับไก่
Thank you, Amos.
ด้วยอะไรเงี้ยคุณมาก
It's the herd I'm worried about.
I know they're scattered all over the valley and beyond.
แต่ว่า พวกมันอยู่เต็มไปหมดเลยอะไรเงี้ย ฮะ
Weather is coming in real fast.
แล้วก็พายุมา
So what do you suggest, Amos?
แล้วอ่ะฮะ
We leave the herd out there to be scattered by the storm and ourselves left here to die without a livelihood?
ถ้าเกิดตัวอื่นตายถ้าเกิดว่า เจอเจอพายุอย่างนี้อะไรเงี้ยช่วยได้ไหมอ่ะ
Can I help?
If the men get caught out in that storm, they're gonna die.
ถ้าเกิดว่าคุณ ออกไปเจอ
And if we lose our herd, we'll all die.
พายุแล้วก็คุณก็ตายเหมือนกันอะไรเงี้ยอ่ะ
Doesn't sound like we're left with much of a choice then.
ไม่รู้ว่าจะจัดการเองอ่ะมาเร็วอ๋อให้ช่วยช่วยม้าช่วยอะไรใช่ไหมใช่ไหมช่วยสัตว์ที่มันอยู่ข้างนอกใช่ไหมโอเค อยู่ดีๆมาถึงก็ต้องไปช่วยอะไรต่อ เออโอเค mount your horse
Come on, Mister Marston.
ไป
Hurry.
Come on.
ไปเลยเย่ จะมีพายุมีพาเป็นเป็นเป็นพายุเข้าใช่ไหมอ่าโอเคตอนนี้ตอนนี้เป็น พายุเข้า
That sky don't look good. I'm starting to think somebody up there is conspiring against me.
เราเลยต้องออกไป ช่วยใช่ไหมอ่า
Are you a religious man?
Not in any real sense. Sometimes I tell myself
เดี๋ยว ขี่ม้าเร็วไปแล้ว
for a reason.
คือพวกคุณนะขี่ ม้าช้าครับ
Like what brought me here was fate come a-calling.
เออ ทำไมพวกนี้มันขี่ม้าช้าจังวะ
For me.
We all need to look for answers somewhere.
ไป
Some in big old books,
อ๋อต้องกดโอ มันถึงจะขี่ตาม
others in big old bottles of whiskey.
กันเออจะว่าอยู่ว่ากดผิดปุ่มนี่เองแหม
Kind of divine purpose ain't gonna give me my
เอามันก็ไม่ตามอยู่ดีมันไปมั่วเหมือนกัน
who we are, Mister
<laughs> โอเค
There ain't no changing that. Faith is a luxury I can't afford.
อือฮึ พี่พยายามฟังอยู่มาคุยเลยกันปะ
We have two herds out grazing in different pastures. We'll need to merge them and bring them all back.
อ๋อ
I think we can handle that.
คิดว่าผมช่วยได้ นะเออ
They're real ornery in bad weather. It's more work, but I'll show you how to deal with them.
วัวมัน อะไรนะอยู่อากาศ
I'm gonna save my voice for the herd.
นี้ไม่ได้เออ
It's gonna be hard shouting over this storm.
อือฮึ โอเค
Whoa there!
อ๋อนี่ไงพวกฝูงวัวต้องต้อนวัวกลับใช่ไหมโอเคเพราะว่าฝนมาแล้วไงใช่ไหมฝนมาต้องต้อนวัวกลับอ๋อโอเค เลี้ยวนี่ใช่ไหม
Easy now.
อ่ะ
Drive them over to the pasture by the old oak tree.
ให้พา ให้ต้อน
We'll merge them with the other herd there.
กลับไปตรงนู้นอ่าโอเคจัดไปครับไปวัว ย่อย่อแหม่คาวบอยมากๆอ่ะ วัวครับเลี้ยวซ้ายนี่ครับเออ
Changing fast out here. This storm came out of nowhere.
วัวครับมึงออกโหวัวแม่งเลี้ยวเลี้ยวไปเลยทีเดียว อ่าสตาร์เกอร์ อ๋อวัวมันหนีออกไปโอเคโอเคต้องไปช่วยต้องไปช่วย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  วัวมึงจะออกไปทำไมกูไม่เข้าใจมึงเลยเนี่ยแหม โอเค นี่ไงเออหลุดมาตัวหนึ่งไปมึงไปนู่น ไปนู่น ไปนู่นเออเลี้ยวไปเออเลี้ยวไปอ่า ทำไมเป็นคาวบอยมันลำบากได้ขนาดนี้ <laughs> จ เฮ้ยเราเป็นคาวบอยเป็นแบบนักนักเป็นนักแม่นปืนอะไรอย่างงี้นะเว้ยทำไมกูต้องมาแบบว่า ช่วยมาช่วยวัวตัวสองตัวด้วยวะอะไรเงี้ยเออ ต้องช่วยนะเพราะว่าเจ๊บอนนี่แกช่วยเราไว้อะไรเงี้ยมันเป็นบุญคุณนะนะเราต้องทำช่วยต้องช่วยคุณเธอไว้ต้องช่วยต้องช่วยคุณเธออะไรเงี้ย นี่วัวหลุดอีกแล้วเหรอ เฮ้ยวัวมึงหลุดง่ายไปป่ะ เห็นเพื่อนมึงป่ะเพื่อนมึงไปทางนู้นน่ะ เพื่อนไปทางนู้นนะมึงไปทางนู้นสิ ไปทางนู้น โอ้ยฟังกูบ้างสิเฮ้ยเออแหม นั่นแหละไป วัวแม่งไปง่ายเหลือเกินไปครับไปครับ นะเออดีมาก เป็นวัวที่เรื่องมากมาก ออดออดแทนอ๋อโอเคจะจิ้งแกลดออดออดนี่ใช่ไหมเออ ชอบโปะ <laughs> แหม ฟ้าผ่าอ้าวชิบหาย
We have to stop the stampeding!
พวกมันตกใจเออ
Oh my God, they're running for the cliff!
พวกมันวิ่งไปที่หน้าผาอ้าวชิบหายแล้วโอ้โหยี่สิบเอ็ดตัวเลยเหรอโอ้โห หยุดหยุดเลยมึงหยุดเลยมึงมึงตกตายนะเว้ยบอกไว้ก่อน วัวครับมึงหยุดสิครับ ย่า หยุดวัวหยุด วัวมันไม่หยุดอะ วัวครับหยุดสิครับวัวครับ วัวไม่หยุดอะเฮ้ยวัวหยุดหยุดวัวหยุดหยุด หยุดหยุดเลยมึงหยุด วัวลงไปแล้ววัวลงไปแล้ววัวลงไปแล้ว เหลือสิบเก้าตัวโอเคก็ยังก็ยังเหลือก็ยังเหลือ มีตัวที่ยังยังรอดอยู่ยังรอดอยู่ตกไปสองตัว อย่าตามมันไปวัวมึงกลับมาวัวมึงกลับมา เพ่งยิงขาหัก ไปเออกลับ โอเควิ่งตกตกหน้าผาวัวมันเป็นสัตว์ที่โง่มาก Return to Bonnie โอเคไป
Whoa! Good work! I thought we'd lose them all.
คิดว่าเสียหมดซะแล้วซะอีกนะฮะ
The rest.
เอาตัวที่ได้แล้วกัน ไปวัวครับ เชิญครับ วัวครับไปสิครับวัวครับเข้าไปกันหมดแล้ววัวครับเออ แหม มันมีตัวที่มันไม่ยอมเข้าเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันไม่ยอมเข้าด้วยเนี่ยเย็ดเค ไป ให้ต้อนนะฮะให้ต้อนไปเข้าทางนู้นโอเควัวครับเลี้ยวซ้ายครับวัวครับเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายเออดีมากครับ นกคล้ายคล้ายนกในฟันหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> วัวเลี้ยวขวาวัวเลี้ยวขวาครับเลี้ยวขวา ขวาวัวขวาเออดีมาก มีนกด้วยมันยิงนกตรงนี้ <laughs> ออนไลน์มันยิงนกได้ไงพี่จำได้ออนไลน์ถ้ายิงนกมาได้มันได้ของดีด้วย อ๋อเอา เฮ้ย เขาไปทางนู้นกันนะพี่ วัวจ๋า วัวไปสิวัว เออ แหม่ ดีๆแวะข้างทาง ไปวัวเลี้ยวเลี้ยวขวาวัวเลี้ยวขวา บังคับยากมากอะบอกตรง ก็นั่นมันก็มันเป็นสัตว์ไงมันเป็นสิ่งมีชีวิตใช่ไหมมันก็เลยบังคับยากใช่ไหมมัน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 ไม่เหมือนกับรถกับรถยนต์อะไรเงี้ยขับยังไงก็ได้นะไปก็ไปอีกสองตัวที่นี่เอาชิบหายละ เฮ้ยกลับ เฮ้ยสองตัวสองตัวกลับไปเข้าฝูงเร็ว เสียเวลาตุนนะเนี่ยแหม โอเคโอเคอ่าโอเค ไป จะถึงเมื่อไหร่เนี่ยมันไกลไปไหนเนี่ยฮะถามจริงแผนที่เนี่ย ไปตัวนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยมันไม่ยอมมันไม่ยอมไปเนี่ยดูดิ เฮ้ยกลับมาเอ้ย เอ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลยมึง เออมันยิงขาหักเร็ว เอาปืนยิงหลอกล่อได้ไหมเนี่ยให้มันแบบวิ่งเร็วๆอะไรเงี้ย ไปดิ วัวนี่กันนะ เรื่องมากไป เออโอเค วัว วัวจะไปดูบาโป ยุคนี้มันไม่มีไงน้องยุคนี้มันไม่มียุคนี้มันไม่มีบาโปแหม อยากดูเหลือเกินนะบาโปเนี่ยกันนะแหมน้องก็นะเออ อันน่ะน้องตอนนี้น้องคนไหนที่เล่นนี่มี พี ซี แรงๆก็ได้เล่น จี ที ห้า แล้วไงพอออกแล้วไม่ใช่เหรอ จี ที ห้า น้องคนไหนซื้อไว้ก็ได้เล่นแล้วมั้งป่านเนี่ย นะสมคำสมใจแล้วอยากดูนะอยากอยากดูบาโปแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส อะไรเงี้ยเออ โอเคได้โบสิบเก้าตัวตกไปสองตัวช่างมันโง่เอง ไปเข้าไปเลย เข้าไปเออนั่นแหละ เรียบร้อย ฮะ ลุ้นซะเหลือเกิน น่าจะมีเชือกมาคล้องวัวเรามีเราวัววัวมันเยอะไงเรามีเชือกเดียวไงมันมันคล้องไม่ไหวไงใช่ไหมเออ
You might make a decent
โหที่ช่วยไว้นะอะไรเงี้ยเออ
Thank you, Miss MacFarlane.
ไม่เป็นไรครับขอบคุณเหมือนกันครับมิสเตอร์อันนี้ครับมาสวัสดีครับไป จบภารกิจง่ายเหลือเกินเย่ จบแล้วอ๋อมีบอนนี่เพิ่มอีกภารกิจหนึ่งต่อเลยได้ไหมแบบว่าไหนๆก็มาแล้วอะไรเงี้ย แล้วกูขี่ม้า <laughs> จะขี่ม้าไปตรงนี้โอเคลงดีกว่า ขี่ม้าเข้ามาทำไมเนี่ย วิ่งกันดีกว่าเร็วกว่า วิ่งกระโดดข้ามนี่ ท่าวิ่งแม่ง จี ที เอ จี ที เอ มากท่าคือท่าวิ่งนี่ จี ที เอ ชัดๆใช่ไหมเออ วิ่งแบบเนี้ย ไปภารกิจต่อไปบอนนี่อีกครั้งเพราะมันใกล้สุดไงไหนๆก็มาแล้ว